มาดูงานครับ งานใหม่ งานใหม่ ขึ้นทาง มากับอาจารย์ มากับอาจารย์มือรถเกรด มันจะเอารถเกรดมา เอาต้นไม้ออก <laughs> อันนี้ เดี๋ยวก็ต้นนี้ดีเนี่ย เขาตัดออกเลย จะได้ขึ้นทางใหม่อีกครับ บ่มีหยังดอก พาเบิ่งว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ซั่นดอก โอ้ บ่อควายพอดี โอ้ เขาเฮ็ดอัน หน้าปังเลยเนาะ เขาสูบก็ไม่เฮ็ดเลย เขาเอาตะเกียวไป จะให้ดูความเวอร์วังอลังการของต้นยูคาพี่น้อง มันต้องเนื้อออกเบิดเลย ก็จะขึ้นถนน ขึ้นถนนหม่องนี้แล้วก็ใส่หินลูกรัง เบิ่งต้นยูคาเห็นแล้วท้อใจเลย <laughs> เบิ่งเอา งัดจักมื้อสิแล้วซั่นนี่ เอา ตามมือแมคโครว่าทุกคนนี่ อยู่นำกัน เบิ่งเนี่ย หัว
มาดิ
หัว หัว โอ้ โอ้ ต้นมันกะถี่กันเกิน แบบที่งัดอยู่นี่ก็ ต้นยูคานี่ 3 มื้อแล้ว
3 มื้อแล้ว
เนาะ
เบิด 3 มื้อ
3 มื้อ เบิ่งต้นยูคาเด้พี่น้อง อันนี้คือต้นยูคาครับ <laughs> ย่านคนบ่ฮู้ เห็นมันจีๆ กันบ่ มันต้นไม้ลำปอเลยนี่ แบบใหญ่ ก็จะขยายทางตัวนี้ นี่แม่นละนี่ ไอ้วันนี้มันมีอันนี้แดง นี่ มันต้องขยายออกทางนี้
เพิ่นบ่ให้จก เพิ่นขยายออก
นี่ นี่มีไม้แดงๆ นี่
เพิ่นว่าเพิ่นให้ขยาย
นี่ มีไม้แดงๆ อยู่
เพิ่นว่าบ่ได้จก
ไม้แดงๆ ขยายฮอดไม้แดงๆ ถ้า
เนี่ย
ฮะ
ขยาย ขยาย เพราะว่าลักเขา
ปักอยู่หลุมมันเนาะ
เขาปักอยู่หลุม
เออ นี่เขาขยายออก ขยายออกทั้งหมด ลักแดงๆ หมดแล้ว แต่คันให้เอาออกเนี่ย ผมว่าบ่กล้าเฮ็ดดอก ขออนุญาตยกธงเลย ยกมือขึ้นบายบายเลยแหละครับ <laughs> เป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อน โอ้ หม่องนี้ขยายไปนี่เด้ มันสิจัง เบิดหลายเติบเด้นี่ โอ้ ฮอดอีกแล้วเว้ย เดี๋ยวมันไปฮอดอัน ในหูสาเถอะ อู้ ต้นยูคาหลายๆ ที่ผู้ใดอยากได้มาหาผมเลย ผมเอาแค่ 10% เท่านั้นแหละ บ่ยาก <laughs> ยากครับ ถ้าไม่ได้เอาออกฝั่งหนึ่งเนี่ย น่าจะได้อยู่ เบิ่งพี่
เออ เอาอีหลังขาด
นี่วะ
จากลักนี่ครับ
จากลักนี่แหละ
ไหนเกี่ยว
ลักน้ำไผ่นี่ครับ มีตัวแดงๆ พร้อมนี่
เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ
เอา สู้ต่อไปตัว ทีมงานว่าจังไดฮะ
สู้ใครอยู่บ่ได้จกต่อ
เฮ้ย
แต่ว่า
ต้องถามก่อนเด้ ต้องถามก่อน ต้องคุยรายละเอียดก่อนเด้
คุยก่อนนะ
เออ ต้องคุยรายละเอียดก่อนว่าสิได้จกต่อใด บ่จกต่อใด แต่มันไปฝืนเฮ็ดไปนี่ โอ้ พอเซ็นสัญญาแล้วว่าต่อออกเบิดเด้อนี่บ่
ไผ ข่อยอยู่ในผับไปเด้ เราอยู่ไส เออ เอา เราอยู่ไส ไม่ใช่มาหาอยู่ไส
เบิ่งต้นไม้ครับ
อยู่ไสอยู่